สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC สวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามลุงน้อยตามฮอยอีสาน เจอกับลุงน้อย คือเก่าครับ เจอกันอยู่ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาฮักอยากหากินคือเก่าครับมื้อนี้อยู่วังยาวครับ วังยาวหน้าสะพาน เมาเหาะเสียนจีเสียนจีส่วนเมาเหาะ หมองเก่าล่ะครับ แต่ว่ามื้อนี้พ่อยังขอมเพิ่นไปเอาเงินผู้สูงอายุอยู่เพิ่นบ่ได้มาพุ่นละสวยๆเพิ่นจังตามคนมาเพิ่นว่า แต่มาฮอดไม้ล่ะ ไอ้เซียนกีลงไปถ่าอยู่ หม้องไม้ล่ะครับไปเบิ่งไม้มันอยู่หม้องใด สิหมานบ่หมานก็ไปลุยกันครับมื้อนี้พี่น้องไป นี่ครับไม้ฮอดแล้วครับ เซียนกี้บ่ฮอดก่อนแล้ว พุ่นกำลังลงดังสวัสดีเซียนกี้ มื้อนี้เมายอแล้วโอ้น้ำหน่อยๆเองตัวนี้ น้ำเหลือหน่อยเองตัวนี้ เซียนขอมไปไอ้เอาเงินผู้สูงอายุอยู่ ผู้ละเพิ่นว่าสิตามกฎมามัน จักยามใดดอก โอ้ กำลังกลางด่างไฟพี่น้องพี่เกียรติซอยเซียนกี้ มาสองคนหมื่น ลงข้างหนึงเหรอครับนี่เหาะ พูดเป็นไรมาจากทาง ตั้งหน้าสะพาน นี่แหละครับเหาะ มาเอาตรงนี้ ขึ้นเรียบร้อยครับพี่น้อง
วันวิเต็นเห็นเต็นพ่อโต
มิดใจลอยวันพอเวียน เงียบกิ๊บเลยครับ
มิดใจไหลเลย
มันยังความกับว่านเห็นสอดดอก อ่ะมิดบ่มิดก็ต้องล่องล่ะได้บ่ได้ก็จะมาลุ้นกันพี่น้อง11 โมงพอดีพอดีพี่น้อง เอาขึ้นแล้ว ขึ้นแต่เช้าอยู่วางที่โดน ขนาดเอาขึ้น2 คน ปลาก็บ่มีเต้นมีแต่ปลาขาวน้อยเต้น ปลาขาวแนวนี้หลายๆพี่น้อง นี่ เอาแหทีมา ขนาดเศร้าขึ้นก็ยังได้อยู่พอได้อยู่ ขึ้นน้ำมันขึ้นน้ำอัน ใบตองอะนะ ได้ตัวแรกนะครับตัวเพื่อนดีละ มียินเสียงรถด้วยครับนี่มันใกล้ถนน ทางไป อำนาจก็อุบล เป็นทางผ่าน ไปที่หลงยันตัวหลงน้ำคุณอยู่ดิน้ำคุณอยู่
กันนะ
น้ำคุณอยู่ ที่ใส่ข่าว
นะไม่หยังไหลเลยไหลอยู่ดิ
ไหลอยู่ตัว
น้ำไหลอยู่
ไหลอยู่ พี่น้องแหพื้นมันเขียนกี่ว่ามันอื้อนะนี่ ส่วนแล้วแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิใหญ่ทำใด ส่วนคือยังเป็นป่าโตป่าอยู่ไปดูนะครับ นี่คือ ได้หรอ <laughs> ว่ากินแย่แล้ว บ่แลนหอด ขึ้นนี่ ได้หรอ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
เอาแหกันโลดไงปลาตัวนี้
ซุ่มไปใหญ่เด้
เด็กกับโลกขวบ
เออ
ปลาตัวนี้
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
โอ้ยก็ใหญ่แหละปลาโลขวบนี่วะ
ได้แล้วพี่น้อง ถึงโล
ฮะ
ถึงโล ปลากับแตกสอง
นั่น
แตกสองอยู่
ปลามันบ่แม่นว่าปลาสิไปมัน พวกขี้กากขี้เกลือได้มันเบิ่งมันบึ้นขึ้น
เบิ่งลักษณะมันแล้วดิ
ลักษณะมันแล้ว
ปลามี คนก่อแล้ว
ก็มันมีแหเจ้าตรงนี้หันตกกระกวนมัน
เพราะว่ามันแหคน ก็คุ้มอยู่ได้นี่เขาก็ว่าเลย เขาว่านี่คือ คนยังฟังที่ยังแหเจ้าของใส่ได้ เลยว่า
แต่ไม่แหคอยอยู่ห่างกับบ้านน่ะนะเพราะว่าเป็นแหเจ้าของความกับทางมัน
มันละวนแมนที่ละผุดแหอยู่
แต่มัน
ก้าวขึ้นนะพี่น้องต้องเฮ็ดแนวนี้ผมยามรุดมือ ทำมันหุ่มนะ ฮะ
คิดว่าที่ไหน
มีหลายตัวอยู่เดียว ฮ่าฮ่า พี่น้อง แตกสองนี่แหละ ว่ามันแตกสามดอก
ที่หัวเงี้ยเนี่ยมันเสียอยู่ข่อยดอก
ตัวใหญ่อยู่ครับ กดอีกตัวหนึ่งพี่น้อง แล้วมากดอีกตัวหนึ่งนั่น พอเผาปลาอันนี้อีก ปลาอีไทยอีก อ้าวหมานแล้วมือนี่หมานแล้ว กันเนี่ย ว่าเอาวะเอาวะเอาวะ ไปยัง เฮ้ย ปลาเข้าสูตรต้ม ปลาเข้าสูตรตัวนั้น เอาไปใส่ถุงไว้ต้มเที่ยง ไว้ขอมากเลยพี่น้อง
มาหลายโลดปลาเต็ม
อัน เพิ่นมาเต็มม่วงแล้ว นั่น เพิ่นมาเต็มม่วงแล้วเพิ่นอัน ไปเอาเงิน ผู้สูงอายุ ใส่นั่นกระสั่งน่ะไปแต่ต้มเที่ยง
โอ้มันเที่ยงกันแล้วตัวนึงแล้วมันครับ
เออตอนนั้นก็จังว่ากัน
ตัวนั้นแหละ
ไอ้ เพิ่นไปเอาเงินผู้สูงอายุนะ คนหลายครับคุณยายคอม
ผู้หลาย แต่ว่าวันจันทร์นี่หลาย
โอ้วันจันทร์มันหลายตลอดอยู่แล้ว
ก็จะได้เงินได้58
58บ่ไปเตะดึกๆน่ะ
คนเขาเอากันนั่นเมื่อไหร่เนาะ ไหนมีถังไว้ไหมนี่
ไปงมพื้นแหลกพี่น้องเสี้ยนกี่บอกให้ตึกใส่ นี่คุ้มเอาแต่ปลาคอใหญ่ในเสี้ยนกี่นี่ ก็แปลกอีก อยู่ท้องเบา เอาแต่บอกแต่พูดเอาปลาคอใหญ่
นี่
เออ ง่ายอยู่ดี
นั่นเว้ย
ฮะ
เรือลูกชาย เอาไว้ได้ไหมเอาไว้ไหม
เออใส่ไปโหลดมันบ่อึดดอกรองเท้า
มันจะปวดไหม
มันมีรองเท้าใส่มันบ่อึดดอก บ่อึดดอกรองเท้ามันน่ะ อันนั้นเอาโหลด
เจ้าอ้าวเพื่อนว่าจะไหวแต่เลย
นี่ มันบ่ใหญ่เด้ พี่น้อง เขาหน่อย เอโป น่ะ นั่นละนั่นละเอโปพี่น้อง เฮปโปรเฮปโปร สวยๆครับ ว่าเห็ดประคอในกลางลางยางก็บ่ได้เนาะเจ้าเนาะ
แล้วแกเองมันนั่นอยู่ที่ลุงดัง
บ่
โง่โง่โง่มา หัวปุย
เอา บอดบ่ บอนก็ตึกหาโลด
มันดูมัน
ตึกหาตึกหา
โอ้โห
เอาละเอาละ เอาพี่น้องเอ้ยใจเย็น
ตอนลง
เฮ้ยเหอะนะ
มัน ต้มพูด จับ พอน้อย
เออหมาปนกัน
พอน้อย
หลอดตาไง ฮ่าฮ่าสองโตเลย สองโตเลยพี่น้องปรากฏตัวหนึ่งปลาหน่อยตัวหนึ่ง แบบฟุกเลย ไปยัง เอ๊ะเอาปลาดุก คนละโตที่นี่ ก็ว่ามันตัวคอบ่อนคือว่าเราคือว่าปลาดุก เฮ้ยโอ้ตัวบักงามตัวนี้ เสียเกี่ยวแล้วพี่น้อง ใส่ บ่อนไปตะเบิงอยู่หวะ ไปไทยกับบ่สู้ สั่งว่ะ ตึกอยู่ทางนี้คือปะแปดปะแปด ครับความทำ
ได้ฝนมาเว้ย เบิ่ง มันบ่มีแดดซ่องให้อยู่บ่อยู่หั่นบ่
ขอทางได้กับไว้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ย
พอดีแดดซองน้ำหันติ เขียวเลย
ห่วยตรงเนี้ยเขาก็ไป อัน ต้องไม่บอกว่าสั่น คิดไปคิดมาปุ๊บ มันเดียวเอา
ดูจะเต็มไหมนะ
ฮะ โอ้ พร้อมเดี๋ยวปรากฏ กดมีก็ยังวะ ปรากฏมีนั่นน่ะตัวหนึ่งบ่อน ปรากฏมีมาว่าง ลูกบ่
โอ้ยปรากฏไง
ปรากฏ ปรากฏมีบ่บ่ โอ้ ยปรากฏจะได้กระดกกระเดีย มันบ่อนบ่ จบอยู่บ่หรือมันยันซื่อ
โอ้
โอ้ปรากฏใหญ่พี่น้อง กดนี่หากินยากเด้อ
โอ้ จ้า เด้อ
มันบ่ตัวน้อยๆปาดเหลืองโอยหุยเลยมอนสองแล้วบ่เจ้า
กดหน่อยสองตัว กดหน่อยสองตัวพี่น้อง
ใส่เลยไหม ใส่เลย น้ำไว้น้ำยังไม่เดือด ตายแล้วมะพร้าวน้ำตายตายด้วย
หัว
ผมงามบ่
รังเลยนี่
สามลัง
รังเลยตรงนี้รังใหญ่เลย ตรงนี้ไม่มีเลยมีแต่ตรง รังนู่นใหญ่ๆรัง
จำยอมมันจะแสนแดนมันจะ
นั่นแหละเอาตรงนั้นแหละนั่น
บอก
มันมีรังเดียวอยู่รังระมูลรังมัน อยู่รังเดียวกัน ห่อไปเลยห่อไปดูเลย
ลึกเนาะมันก็ไม่แย่เลย
นี่แย่เลยตัว แย่เลย
ก็เลย
มันอยู่
อ่ะยกมาเลย
นี่ก็เสียบไปแล้ว
แบบอยู่
ไอ้ของแล้วมันถึงไฟแล้วต่อ
ไป โอ้ยน้ำเป็นสันก็เลย ทำยังไง
เอาออกเลย
อย่างอ่ะ
เหยียบ เดียง
ไปแล้ว
เหยียบ
มันสั่นขาแข็งมันอ่ะ
จะเห็นหัวเต่าป่ะ
ไหน ที่เราบอก
ไม่
ที่ไหน
พอแล้ว ยังไม่แซ่
ทางอะไรมันอีก
วางไว้เฉยๆให้มันร้อน
นั่งลงนั่ง มันอุ่น ตลอดตลอด
นะ
ตอนจักการสมา
วางว่าการเดียว
นี่เราเขาจะขอ
เอาเถอะนะ อะไรกันนี่
เขาจะขอเราบ่ค่อย สนใจของ
เทน้ำให้เรา
ออกมาเนาะ
ก็เหลือแต่ของ
มา
โอ้ยชอบเรา
จะไปยากอะไรนี่
อย่างแท้ โอ้โหเสียง
นี่ยกเลย
อะไรนะ
ไหน
ใส่ไปนะ ยกนะยกเลย ยกสดยกสดเลย
พี่น้องโยดแซ่บหลาย
แก้ว
พี่ผมเองแต่ว่ามันหนาวมันเลยที่แบบ
น้ำเย็น
น้ำเย็น
บ่เย็นหรอก เจ้าเย็นนะ
เดือดดิ
เย็นนั่นแหละ
กินกับจิ้งหมด เนี่ยก่อน เรื่องของนี้ นั่นเนาะ กินหมด กินหมด
บ่ลงก็บ่ได้ปลาขาว ปลาขาว
เอากินเรียบร้อย
ปลาขาว
พ่อใหญ่เกาะไปพ่อใหญ่ เกี่ยวว่าปลาข้าวปลาข้าว
หมูแตกไปซอยวะ
ไอ้หัวขึ้นไงขึ้นไหน ปลาข้าวเนาะปลาข้าวเนาะ ปลาข้าวเนาะ
ได้ปรากฏอีกสัก4-5 ตัวก็พอแล้ววะ
โอ้ยสุดยอดเลย
เว้ยจะสิไปหาเอาใส่
ตากไฟเลย ไฟ ตากมือเลยเนี่ย จะจับเอา เห็นบ่
บ่หนาวบ่หนาว ถึงมันหนาวเลยไปผิงไฟซื้อ พี่ลงมาหาแดดสิ
แดดก็อุ่นหล่นแล้ว
เออ
ดินมันอุ่นแล้ว เอาบ่พิงอยู่ อุ่นจนร้อน
หนาวไปสั่นป่ะ สั่นยิบ
บ่น่าเชื่อบ่มันสิหนาวขนาด ลมก็บ่ลมแดดก็ดีดี น้ำเย็น น้ำเย็นว่ามัน แข็ง มันก็เลยเฮ็ดให้เราเย็น
ครับเสีย เสียไปเสียมาว่ามันอะไร เสียไปรักปุ๊บ
อิหยัง ปรากฏ คนว่าเป็นปรากฏ ถูกซะ
นั่นบอกมันบ่อนหนาวด้วย
เออ
นี่บ่
นั่นแล้วพอดีเลยบัด ดึงออกมานั่นแล้วแจ๋ว นี่อันละปลาต้น พวกนี้จากนี้หรอก
งัดขึ้นบ่ค่อยใหญ่เท่าหรอเนาะ
โอ้ยมันก็แห้งดีแล้ว มันเคยได้บ่แม่นบ่แกนี่
แก แต่ว่าแกนี่ล่ะแต่ว่า
เออ แกนี่ล่ะอยู่ที่ทั้งพุ่น
เดี๋ยวนี้ของคุณ
พูดเขายังพร้อมก็ลงไปแล้ว ปรากฏ ลุยปรากฏกับปลาขาวอีไทยป่ะนี่ คอเห็นบ่อนอยู่มันสิได้มันบ่ เออ มันเต้นอยู่หันตัวละบางนึงหัน มันไปบ่อนอีก เอามันแล้วซะ ไอ้พี่น้องว่าสิบ่ลงดอกมันเย็นแห้ง บานมายืนเบิ่งเห็นหัวปลา ปูรูอยู่นี่ ก็เลยลงมา มันได้ตื้มกัน จอบอดคือเก่า พูด ข้างนอกแหดอกดัง นี่เห็นหอดหัวโอ้ยรุดดอกก่อน เย็นพี่น้องเอ้ย บ้านมันหน่อยเย็นอยู่ด้วยนะ
เย็นกับแสงเลยเย็นเลย
อากาศไม่ค่อยเย็นหรอกแต่น้ำเย็นทับใจดี
เย็นกับแสงเลยเย็น
เย็นให้ก็ น้ำนี่ตู้ มันเป็นบ่ค่อยใหญ่หัวหน่อย
โอ้ยเอวคุย นี่ปลามาถึงนี่แหละแหมันพอดี
มันขึ้นแล้วครับพี่น้องเพราะยังคล้อมกับ สูบยาทวนๆนี่
เอาสันยิงแล้ว
หนาว หนาวครับพี่น้องเย็นน้ำเย็นผมเสี้ยนกี่กำลังล่างแฮ แล้วกันกู้ดัง หาเสี้ยนกี่ นี่ครับเบิ่งผลงาน ปลาคอใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาคอหน่อยตัวหนึ่ง <laughs> ปลาขาวตัวสามตัว
เอาหอยเชอรี่ได้นี่
บักหอยปลากด
เอานี่กิน
พอได้กินครับ เอาแล้วพอได้กินพอได้กิน พอจะขอมาที่สวย
มาทีหลังเขามา
ปลาหีบหนึ่งปลาดุกปลากดตัวหนึ่งปลาคอหน่อยตัวหนึ่งปลา ขาวสี่ห้าตัวโอ้ยปลาขาวหาหีบหนึ่งอ้าว
หีบหนึ่งแล้ว
พอได้กินแรงเนาะ
ก็ได้กินแรงแล้ว
สองเท่า
นั่นแหละ
มาแต่ธุระกับพอได้กินแรง
ตัวนี้ก็มา
นี่ละหากินปีนี้ครับ ประมาณนี้ละ พี่น้อง เช่นกี้หมานอยู่เด้ นั่นปลาขาวปลาลายปลากดสอง ปลาคอ ปลาขาวสูตรใหญ่ นั่น หมันพอได้กินพอได้กินได้เสียกี่บ่ค่อยคุ้มกับเหาะเนาะ
ปิ้ง โอ้บ่ค่อยคึกเด้อปีนี้พี่น้องเนาะอันงาใหม่เฮ้อได้ก็ได้
มองไดก็พอๆกัน
พอๆกันพอได้กินพี่น้องพอได้กิน
บ่ได้ว่าสิคือปีคู่ปีเนาะ
บ่ได้คึกคักคือปีกายปีกายนี่โอ้
คันย่อแนวนี่บอกโอ้ยว่ามันสิบ่มันอะไรหาบเมื่อคุณบ่
แม่น
อีหลีแหล้วอย่าง4-5โลอย่างบ่อยู่แล้ว
นี่
ปีนี้ก็
นี่พี่น้องปลาขาว
ปลาขาวรุ่นนี้หลาย
ปลาขาวรุ่น
เมษาเฮาแหมาเห่าแหที่มาเห่าแถวนี้
เรียบร้อยเลยจักหน่อยนี่ก็น้ำแห้ง
พุ่น
ก็ได้ปนพี่น้อง
ว่างนั่น
พูดปุ๊บมับปุ๊บมับอยู่ปลาขาวพี่น้อง
ว่างนั่นล่ะว่างเดือนหาจังลุยกัน ครับก็พอได้อยากได้กินครับพี่น้อง บ่หมานคือกูปีดอกจังซี่ล่ะปีนี้ ไม้ธรรมชาติก็จังซี่ล่ะครับแต่ว่ามันก็ผิดหวังอยู่เหาะ เอาเหาะมันถือว่าผิดหวังเติบอยู่ แต่ว่าก็พอได้กินแรงมันยังขอมาเที่ยงก็เราก็ได้หีบอยู่ ได้หีบอยู่ได้ปิ้งขาวๆสองเถาเราปลาคอน้อยปนปลากด เส้นกี้ก็ได้ไหลได้ออมอยู่ ก็ฝากขอบคุณ FC ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามให้กำลังใจลุงน้อยเซียนกี้พญาขอม ก็สิหาอยากหากินพาพี่พาน้องหาอยากหากินจังซี่ละไปเรื่อยๆจนกว่าสิยะเบิดย่ำพูนละ คลิปหน้าจังพอกันไหมครับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อ คลิปหน้าจังเจอกันไหมครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ